<laughs> ตกลงพาเพลินง่วงเหรอ นอนต่อไหมนอนต่อไหม นอนต่อไหมคะนอนต่อไหมนอนต่อไหม <laughs> เดี๋ยวคุยกันหน่อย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 เดี๋ยวแม่เก็บที่นอนละเก็บที่นอนละเก็บที่นอนแล้วนะเก็บที่นอนแล้วนะ หาวสามหาวเอาหาวเข้าไปอีก <laughs> อ่ะงั้นเรานอนต่อกันดีกว่า นอนต่อแล้วค่ะ ไม่ตื่นแล้ว อ่ะนอนต่อนอนต่อ หาวอีกไหมหาวอีกไหม <laughs> มองประตูแล้วอยากลงไปกินข้าวแล้ว อยากลงไปกินข้าวแล้วใช่ปะอยากลงไปกินข้าวแล้วใช่ไหม โอเค ได้ไหมคะเอาตรงนี้สิเอาตรงผอมๆเออไปไป ไป ไปค่ะ ลงค่ะ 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 ไปทางนี้ลูก ไป
ช่วยอะไรเขาได้มั่ง ไหนตรงไหนมีกลิ่น โจรกลิ่นขโมยไหม ดมใหญ่ ได้การไหม ได้การไหมนี่รถบ้านเกอร์เก้นเหรอ โอ้ ฮะ ยังไง มาช่วยอะไรเขาเปล่าไม่ช่วยจะขึ้นบ้านนะช่วยไหม อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วพันขาแล้วมาไม่ได้ทำไงอะไปต่อไม่ได้เอาสวยแล้วออกไม่ได้ เอาแล้ว เอาแล้วทำไง ช่วยเปล่าช่วยเขาไหมไม่ช่วยขึ้นบ้านกับแม่นะ ไปขึ้นบ้านกันงั้นน่ะ ขึ้นไหม เอาขึ้นเว้ยขึ้นเว้ยอากาศร้อนไม่อยู่แล้วไม่อยู่กับป๊าเหรอไม่อยู่ช่วยป๊าเหรอ อยู่กับป๊าก่อนปะไปอยู่กับป๊าก่อนปะแล้วตุ๊กตาหนูอยู่ไหนตุ๊กตาที่หนูเอาลงมาไปเอาขึ้นบ้านด้วยเร็ว เอามาเลยน้องลาอยู่ไหนน้องลาอยู่ไหนเอามา มันมีตัวนี้ลาค่ะเอาน้องลามาก่อนเลยเร็วตุ๊กตาหนูอะเร็วไปเอาตุ๊กตามา นู่นนู่นนู่นเอามา เอาขึ้นบ้านด้วยเอาขึ้นบ้าน ไม่มีขนมแล้วเอาตุ๊กตามา เอาตุ๊กตามาขึ้นบ้านเร็ว ไปขึ้นบ้าน จะกินขนมไม่ได้งงอะไรหรอกคืองงแบบอ้าว ไม่ไป
ใช่ไหม
อยู่กับป๊าโอเคงั้นแม่ไปละ จะมาเห่าทำไม ก็ไม่ขึ้นไม่ใช่เหรอ ไม่ขึ้นกับแม่ไม่ใช่เหรอ จะเห่าทำไม เดี๋ยวโดนเอาตุ๊กตามาด้วยเร็วจะขึ้นบ้านแล้วฉี่แล้วนี่ ไม่เอาขนม
ตุ๊กตาอยู่ไหนตุ๊กตานี่ไง
ขึ้นมา รู้มากแต่แกล้งจะไปแบบเผื่อฟุกเผื่อจะเดินไปหยิบนมเผื่อแม่จะอนุญาตไป ไปเลย ไป น้ำหนักลงไม่ได้หมายความว่ากลับไปกินต่อให้ดากบานอีกได้นะนะพาเพลินนะ ฮะ